ทานคู่กับยาหมอ น้ำตาลลด 381 ลดเหลือ 110 อุ๊ย อันนี้นี่น่าสนใจมากเลยนะ เป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ ของคนที่เรียกว่าตัวเองเป็นเบาหวานแล้ว แล้วก็พบแพทย์และอยู่ในการดูแลของแพทย์ แล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ชีวาของเราเนี่ยควบคู่ไปกับการรับประทานยาที่หมอสั่ง อันนี้ถือว่าเป็นวิธีการหนึ่งที่เราเรียกว่าถูกต้องนะคะ เขาบอกว่าทานแล้วดีมากค่ะ ไม่ได้เป็นหน้าม้านะคะ หรือมีส่วนได้อะไรทั้งสิ้น แต่อยากให้ทุกคนสุขภาพดี จากค่าน้ำตาล 381 ตอนนี้เหลือ 110 แล้วก็ถึง 110 กับ 95 ดีขึ้นมาก รับประทานมา 3 เดือนแล้วค่ะ เห็นไหม เขาต้องกินต่อเนื่องกัน 3 เดือนเนี่ย เขากล้าออกมาบอก ไม่ใช่แบบกินวันเดียววันรุ่งขึ้นก็บอก โอ๊ย น้ำตาลไม่เห็นลงเลย นี่เขา 3 เดือนนะคนนี้นะ เสร็จแล้วก็ควบคุมอาหารด้วยนะ รับประทานคู่กับยาหมอได้ค่ะ ขอบคุณชีวามากๆ น่ารัก คนนี้เป็นตัวอย่างของการดูแลสุขภาพจริง เดียนไม่อยากให้ใครก็ตามที่มีความกังวลว่าตัวเองเป็นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาเริ่มรับประทานผลิตภัณฑ์ชีวา แล้วก็ยังไม่ทันจะได้เรื่องได้ราวอะไรเลย ก็โวยวายว่ามันไม่ได้ผล อันนี้เขาใช้เวลา 3 เดือน รับประทานควบคู่กับยาที่หมอสั่ง และควบคุมอาหารด้วย เดียนต้องย้ำค่ะ ออกกำลังกายด้วย แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่เครียด คนเครียดมากปริมาณน้ำตาลในกระแสเลือดก็ขึ้นตามเลือดนะคะ คุณต้องแบบสบายๆ ชีวาค่ะ ชีวิตชีวาไงคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ